สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มังกร ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ย้อนดูคำทำนายโหรคมช.เคยฟันธง ยิ่งลักษณ์ซ้ำรอยทักษิณต้องหนีออกนอกประเทศ หลังจากที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรส่งคำร้องขอเลื่อนฟังคำพิพากษา เนื่องจากมีอาการป่วยน้ำในหูไม่เท่ากัน วิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้ แต่ศาลพิจารณาว่าไม่น่าเชื่อว่าอาการป่วยของจำเลยจะไม่สามารถเดินทางมาฟังได้ อีกทั้งไม่มีใบรับรองแพทย์ อันเชื่อได้ว่าจำเลยมีพฤติการหลบหนี จึงมีคำสั่งให้ออกหมายจับนางสาวยิ่งลักษณ์และปรับนายประกันเต็มจำนวน และนัดฟังคำพิพากษาอีกครั้ง ทั้งนี้พบว่าก่อนหน้านี้เมื่อมกราคมปี 2558 และปี 2560 นายวารินทร์ บัววิรัตเลิศ หรือโหรคมช.เจ้าสำนักสุขิโตจังหวัดเชียงใหม่ ได้ทำนายว่าคนในตระกูลชินวัตรหมดเวลาหมดหน้าที่ในประเทศไทยแล้ว แม้กระทั่งบริวารที่ชัดเจนที่สุดคือการโดนคดี และมีอีกหลายคดีที่ถูกกลับมาพิจารณาใหม่ และนางสาวยิ่งลักษณ์จะไม่มีโอกาสได้เหยียบประเทศไทย ต้องหนีออกนอกประเทศแบบคุณทักษิณชินวัตรพี่ชาย ส่วนการเลือกตั้งที่ผ่านมาที่เขาชนะ เพราะในอดีตนั้นเวลาเขายังเหลือ แต่ตอนนี้หมดไปแล้ว ไม่มีใครเป็นอมตะ มีอำนาจค้ำฟ้า เมื่อถึงเวลาต้องชดใช้กรรม และกรรมคือไม่มีแผ่นดินอยู่ โดยระบุว่าจากที่มองเห็นภาพในนิมิตตั้งแต่ปีที่แล้ว คนไหนสร้างข้อผิดพลาดต่อประเทศ กลุ่มนั้นหมดเวลาของเขาไปแล้ว คนตระกูลชินวัตรหมดเวลา หมดหน้าที่ทุกอย่างจากประเทศไทยแล้ว แม้กระทั่งริ้วล้อบริวารต่างๆ ที่เห็นได้ชัดคือต้องโดนคดีอย่างแน่นอน มีอีกหลายคดีจะถูกนำกลับมาพิจารณาถึงคราวที่กฎหมายไทยจะได้ใช้อย่างศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งใครทำอะไรก็รู้อยู่ จะไม่มีโอกาสเหยียบแผ่นดินไทยอีก จนต้องหนีออกนอกประเทศเหมือนพี่ชาย คือคุณทักษิณชินวัตร ความคืบหน้าล่าสุด นายกรัฐมนตรีคนต่อไปคือใคร ดวงเมืองปี 2566 โดยหมอลักษณ์ฟันธง เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองในช่วงหลังสงกรานต์ 2566 จะเป็นอย่างไร กับคำทำนายที่ว่า นายกรัฐมนตรีคนต่อไปคือใคร โดยหมอลักษณ์เลขานิเทศ ได้เผยคำทำนายดวงเมืองปี 2566 หลังดาวพฤหัสย้าย 19 เมษายน 2566 ตอบคำถาม นายกรัฐมนตรีคนต่อไปคือใคร ในรายการสามแซ่บ คำทำนายนายกรัฐมนตรีคนต่อไป 2566 โดยหมอลักษณ์เรขานิเทศ นายกรัฐมนตรีจะเป็นใคร มีการเปลี่ยนนายกใหม่ นายกคนใหม่จะเป็นคนหน้าเก่าที่มีผู้หญิงหนุนหลัง ไม่ใช่คนที่อยู่ในโพลขณะนี้ ดาวย้ายครั้งนี้ดี ใครเป็นนายกก็ดี ด้วยสภาวะเศรษฐกิจ การกิน การใช้ การลงทุนดี เปิดดวงประเทศ เปิดดวงเมือง ต้องเลิกป่วยใจ คิดหาธรรม อย่าหมดแรง อ่อนกำลัง อย่าจมกับสิ่งเดิมๆ วันที่ดาวพฤหัสย้าย สามารถไปไหว้พิธี เจริญพุทธมนต์นพเคราะห์ เช่น วัดไตรมิตร วัดไก่เตี้ย วัดเจ้าอาม ไหว้พระปางสมาธิ วัดพระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธร ดวงชะตาโลกเปิดแล้ว เรื่องของภัยพิบัติ ความแปรปรวน เรื่องของอากาศมีแน่นอน เพราะราหูทับชะตา ความคืบหน้าล่าสุด อาจารย์โอเล่เผยดวงชะตาการเมือง เศรษฐกิจปีนี้ พร้อมเปิดลักษณะนายกรัฐมนตรีคนใหม่ งานนี้ต้องบอกเลยว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ เมื่อล่าสุดอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส ที่ล่าสุดนั้นได้มาเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ เผยดวงชะตาบ้านเมือง และลักษณะที่โดดเด่นของว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ โดยอาจารย์โอเล่บอกว่าช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป จะมีวิกฤตเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเศรษฐกิจในไทยและทั่วโลกในแบบที่เรานั้นไม่เคยเห็น โดยเฉพาะระบบของการเงิน อัตราการแลกเปลี่ยนเงิน เกี่ยวกับเรื่องของสกุลเงินต่างๆ ที่จะพลิกฟ้าพลิกดิน ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งไม่หนักเหมือนสถานการณ์โควิด -19 จะเป็นการที่ทำให้ผู้คนตื่นตัวที่จะรับมือและจะทำให้เศรษฐกิจมีการขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดี โดยเฉพาะประเทศไทย ซึ่งแนะนำให้ระวังในเรื่องของการลงทุน และการใช้จ่ายวางแผนทางการเงินดีๆ ปีนี้เป็นปีกระต่ายที่ไม่ธรรมดา ซึ่งกระต่ายจะเต้นอย่างมโหฬารในเรื่องของเศรษฐกิจช่วงครึ่งปีหลัง ส่วนดวงการเมืองจากนี้ไปจะเป็นอะไรที่ไม่เคยพบเคยเจอมาก่อน จะมีการปฏิวัติระบบการเมืองไปในทางที่ดีที่พัฒนาขึ้น สิ่งใหม่ๆ ในการรับรู้ข่าวสารด้านการเมืองจะไม่เหมือนเดิม เราสามารถเข้าถึงการเมืองได้ มากขึ้น ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นหลังเลือกตั้งเป็นต้นไป ลักษณะของนายกรัฐมนตรีคนใหม่ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ขอตอบไปเป็นกลางอ้างอิงจากตำราโหราศาสตร์ ปีขานที่ผ่านมานั้นผู้หญิงโดดเด่นมาก ในแวดวงการเมือง พอเข้าสู่ปีกระต่ายก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่ มีความอ่อนหวาน เป็นพลังของความหวั่นไหว แต่หนักแน่นและโดดเด่น ถ้าจะเปรียบแบบเข้าใจง่ายๆ ในปี 2565 และปี 2566 ผู้หญิงจะโดดเด่น และมีบทบาทเข้ามาในวงการการเมืองมากยิ่งขึ้น ความคืบหน้าล่าสุดใกล้เข้ามาแล้ว เลือกตั้งปี 2566 นายกรัฐมนตรีคนต่อไป หมอปลายทำนายไว้ว่า วันนี้หมอปลายพรายกระซิบตอบถึงประเด็นที่คนไทยหลายคนอยากรู้เลือกตั้งปี 2566 นายกรัฐมนตรีคนต่อไปจะเป็นใครผ่านทางรายการคนดังนั่งเคลียร์ช่อง 8 ซึ่งหมอปลายได้บอกลักษณะของนายกรัฐมนตรีคนต่อไปดังนี้ หมอปลายพรายกระซิบตอบถึงประเด็นเลือกตั้งปี 2566 เป็นคำถามที่หลายๆคนอยากทราบอยากได้คำตอบหมอปลายพรายกระซิบหวังจะได้เห็นอนาคตที่สดใสประเทศไทย โดยตั้งคำถามว่า คนไทยจะได้เลือกตั้งไหมนายกรัฐมนตรีคนต่อไปคือใครซึ่งหมอปลายก็ได้ให้คำตอบว่า ยังไม่เห็นหีบยังไม่เห็นภาพที่ตัวเองนั้นต้องเข้าไปกาเลือกตั้งเห็นแต่ยักษ์มายืนตามสี่แยก อยากเลือกแต่ยังไม่เห็นภาพแต่จะมีช่วงหนึ่งที่ทำให้เราตื่นเต้นกันไปก่อนและ ใจแป้วกันไปรอบหนึ่งแต่ยังไงน่ะในที่สุดก็ต้องได้เลือกเพียงแต่จะเป็นเหตุที่ทำให้ไม่ได้เลือกก่อน นายกรัฐมนตรีคนต่อไปนั้นเป็นคนหน้าขาวหน้าตึงชอบยกมือขึ้นสองข้างแล้วก็เฮ่ดีใจ ซึ่งหมอปลายพรายกระซิบไม่ได้ระบุว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิง และย้ำเสมอว่านี่เป็นเพียงการเล่านิทานต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ และอีกรายการหนึ่งที่เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากเช่นเดียวกันเมื่อหมอปลายได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางไทยรัฐทอล์กเมื่อ 23 กุมภาพันธ์ 66 ในเรื่องของ ดวงการเมืองเลือกตั้ง 2566 หลังจากสงกรานต์จะเกิดอะไรขึ้น บอกเลยว่าปีนี้คนที่เกิดวันที่ 21 มีอิทธิพลต่อประเทศชาติมาก วันที่ 21 มีคุณอุ๊งอิ๊ง แล้วก็คุณประยุทธ์ค่ะ ซึ่งเป็นสองขั้วอำนาจใหญ่มากๆมีอีกคนหนึ่งคือวันที่ 11 คือคุณประวิตรแต่ 11 นี่น่ะตัดไปก่อนท่านยมบอกว่า 21 เนี่ยจะมีเรื่องของชื่อเสียงที่โด่งดังแต่ขึ้นอยู่กับชะตาของแต่ละคนใครจะอยู่ใครจะไปแต่ขึ้นทั้งคู่นะความคืบหน้าล่าสุดติ๊กกลิ่นสีเจาะ3ลายเซ็นประยุทธ์ประวิตรเสี่ยหนูใครจะได้เป็นนายก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถในวงการบันเทิงแถมมีข่าวว่าดูดวงแม่นยิ่งกว่าตาเห็นสำหรับติ๊กกลิ่นสีหรือชานรงค์ขันถี่เท้าล่าสุดเจ้าตัวชอบทำนายทายทักลายมือลายเซ็นจนหลายคนนั้นบอกว่าแม่น งานนี้รายการคนดังนั่งเคลียร์สถานีโทรทัศน์ช่อง 8 เลยขอเชิญมาเปิดใจที่มาของการดูดวงพร้อมเปิดคำทำนายว่าหลังการเลือกตั้งปี 66 ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย ลายเซ็นคุณพิธาแบบนี้ดีไหม ติ๊กตอบว่าเขาเขียนตัวพีโยกขวาใช่ไหมเขาอ่อนไหวจะถามใช่ไหมว่าอย่างไรก็ถือว่าใช้ได้นะไม่ได้น่ากลัวอะไรท่าทางจะใหญ่โตไหมคนนี้น่ะ ติ๊กตอบว่าใช้ได้ครับ ถัดมา ต่อไปน่ะเป็นลายเซ็นของคุณทักษิณชินวัตรแบบนี้เป็นยังไงติ๊กตอบว่าเขาเกิด 26 กรกฎาคมวันอังคารคุณทักษิณชินวัตรน่ะเขาไม่ได้เขียนพยัญชนะเขาใช้เส้นเส้นเป็น สัญญาณบอกเส้นตรงแนวตั้งกับแนวนอน ถัดมาคนนี้ล่ะไม่มีทางรู้แน่ว่าใครคนนี้ติ๊กตอบว่าถ้าผมรู้ล่ะเขาเกิด 21 มีนาคมราศีมีนลัคนาราศีมังกรอันนี้น่ะคือประยุทธ์จันทร์โอชาเขาเขียนปอปาโยกซ้ายเขาเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองมากท่านเพิ่งเขียนได้ตำแหน่งนี้เมื่อไม่นาน เมื่อก่อนน่ะก็ไม่ได้เซ็นแบบนี้ พิธีกรก็ตอบว่าอ๋อเหรอลายเซ็นนี้เป็นคนเจ้าอารมณ์ไหมติ๊กตอบว่าอย่าบอกเจ้าอารมณ์ไหมเจ้าชะตาเป็นคนหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรี อาทิตย์แตะกับ3ขัดแย้งเวลาจะพูดก็แบบ ไม่เคยเห็นเหรอเคยเจอเปล่าไม่เคยเห็นหรือไง คำถามถัดมาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งไหมติ๊กตอบว่าน่าสนใจแต่ว่ามีอยู่คนนึงน่ะเกิดราศีสิงห์ลัคนาราศีเมษ รหัสหมายเลข13พิธีกรก็ตอบว่า รหัสหมายเลข13ใครคะคุณอุ๊งอิ๊งเหรอ ติ๊กตอบว่าผมก็บอกไว้เฉยๆนะไม่ใช่ไม่ใช่คำถามถัดมาถ้างั้นฉันเอาอีกหนึ่งคนแล้วกันลุงป้อม เป็นยังไงบ้างติ๊กตอบว่าลุงป้อมเนี่ยเกิด11วันเสาร์เสาร์ทางกาลโยคเป็นอะไรต่อไปเป็นธงชัยคำถามถัดมาตกลงลุงป้อมใช่ไหมติ๊กตอบว่ามี1ประยุทธ์ วันอาทิตย์ที่11มีนาคมลุงป้อม11วันเสาร์อนุทินชาญวีรกูล13กันยายนวันพุธ พิธีกรถามว่า3คนนี้ใช่ไหม ติ๊กตอบว่าผมดูตัวเลขนะ เราน่ะจะไปทำนายทายทักถามว่าใครมีพลังมากกว่ากันแต่ผมน่ะบอกว่าใครมาก็ดีพิธีกรก็ถามว่าก็ดีหมดเลยใช่ไหม3คนนี้น่ะติ๊กตอบว่าทั้งหมดถ้าใครขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีน่ะดีหมด พิธีกรก็ถามว่า พอดูออกแล้วล่ะ1กับ3ก็คือเสี่ยหนูค่ะ ใช่ไหม ติ๊กตอบว่าพูดไปเองนะเปล่งวาจาไปเองนะ